ชุบเพื่อนให้ชุบเพื่อนให้ไหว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 
ไหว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 แล้ว
เป็นของมึงแล้วเว้ย สวยเฮีย โอละเวงจริงพี่ตอนเนี้ยผมแม่งโอละเวงอ่ะได้แลนใน GTA เนี่ย
มันต้องมีแบบ
ห้องครับพี่ ไฟเราแข็งอ่ะมันยังไงก็ได้อ่ะตอนนี้กูไม่ได้ประมาทพวกมึงนะแต่ว่ากูว่าพวกมึงทำได้แค่นั้นเองพอใจมึงมาแล้วมัน จบแล้วเว้ย
ถือกันไปได้ป่ะครับ
วันนั้นทุกแก๊ง
มา
ตั้งใจนะตั้งใจถ้าเราได้ก็จบนะ
เอาดีนะเว้ยซีแลนด์แม่งโคตรสวย
ฟังกูหน่อยนะมึงฟังกูหน่อยนะคือถ้า มามึงเม้มนะกูขอแบบเม้มสุดชีวิตที่มึงจะเม้มได้นะเว้ย
เพราะว่าถ้าจบคือตรงนี้คือได้นอนแล้วนะมึงจบคือจบนะ
เมื่อกี้พี่เอาไป200ตัว
ขอไฟเดียวเว้ยไฟเดียวพอไอ้เหี้ย
รีบ้าบ้ารีบ้าบ้าเล่นดีๆรีบ้าบ้า
ได้กิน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 
เดียวเว้ย
เฮ้ยใครได้กินอะไร
ถ้าเกิดไม่จบตรงนี้ตี 3นะกูบอกก่อนนะ
กี่หมอไป200ตัว
มันยังมีแลนให้แย่งกันอีกเหรอพี่กิตทำไม
มีอยู่อีก3แลน
ตอนนี้ยังไม่มีใครมา
ตาขวากระตุกอ่ะพี่ตาขวากระตุก
1 2 3 4
ตามึงกระตุกตากูก็ตุกเหมือนกัน
ไม่มี5แลนมี5แลนตอนนี้เหลืออีก5แลนมึงดูดิไอ้สีทองอ่ะที่ยังไม่หายอ่ะ
เพราะถ้าเราได้แลนนี้แบบก็ถือว่าเจ็บมาพี่
1 2 3 4 5
มองเข้าไปใน
โคตรชิวริมหาดทรายอ่ะ
ขอเหอะไอ้เหี้ยแลนเนี้ยไอ้เหี้ยมึงเต็มที่เว้ย
ไม่แหลกมันไม่แหลกด้วยไม่แหลก
มาดิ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 
ได้มาเฮ็ดป่ะ
มาดิมาดิมาดิ
พี่ไหวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเฮ็ดมาเดี๋ยวเฮ็ดมา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเราเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันดิเล่นด้วยกัน
ใจเย็น
อย่าเล่นไกลใจอย่าดันขึ้นเลยอย่าดันลึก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 มึงไหวเว้ยมึงทำได้มึงทำได้เอาไม่มีอย่าให้มันได้ที่นอนนะอย่าให้มันได้ที่นอนนะ
มันเนียนซื้อได้ไหมมันเนียนซื้อได้ไหม
ซื้อได้ซื้อได้
ได้
ไปดูข้างหลังนะเผื่อมันเข้าหลัง
เว้ยไม่กี่วิเว้ยไม่กี่วิไม่กี่วิ
เราคือมันซวยนะ
ไม่กี่วิไม่กี่วิใจเย็น
รอมากูกันดิมากูกันดิมึงเห็นกูปะเนี่ย
ใครยืนเมื่อมาเม้มยักมา
ใครยังไม่มาใครยังไม่มาใครยังไม่มาบ้าง
ขอนะเว้ยไฟเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเอามาหน่อยเว้ย
เออเอาหน่อยเว้ย
มันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรหรอกมันมาแซมแลมมันมาดู
ไฟเราไหวชิวเลยเอาง่ายๆไอ้เหี้ย
ไม่ดันขอบมาดันขอบมาดันขอบมาไม่
ดันเข้ามากลับมารวมนะไม่แยกนะไม่แยกนะต้องช่วยเพื่อนเล่นนะ
มึงชุบเพื่อน
ไว้นะช่วยนะรอบนี้ประมาณเขาเราอื่นไม่ได้ด้วย
ชิงซื้อดิชิงซื้อคนหนึ่งด้วยนะ
กันหลังบ้านสักสองคนก็ได้หลังบ้านสองสามคนก็ได้
ใครซื้อได้
รีบรอซื้อเลยรีบรอซื้อเลย
เปิดเปิด
ไม่มันมีอีกวิธีหนึ่งถ้าเอ้ยฟังกูแป๊บนึงฟังกูแป๊บนึงถ้าสมมติว่า ไอ้ถ้ายังซื้อแม่กูว่าเล่นให้มันจบก็ได้นะให้ดีไอ้ดีก็ได้นะ ไม่ต้องแบบ
ไม่วัดไฟไปเลยวะพี่
ถ้ามันชิงได้ก็ซื้อได้
มาทุกคน
มา
ขวามือมีพ็อปร้อยนะตู้น้ำ2-3 ตัว
ใจเย็น
ขวามือนะ
ชวนไปไอ้ยัดไปเหมือนซ้อมเหมือนซ้อมเลย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
เลยออกมาสู้เลย
เพื่อนตายชุบเพื่อนเพื่อนตายชุบเพื่อนเพื่อนตายชุบเพื่อนไหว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 เอ้ยเพื่อนตาย
อ๋อกูตายที่อะไรวะ
ตายตายหนึ่ง
โอ้โหสวยหวังหวังเอากูโอ้กูตายอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ชูเบอร์ตรงกลางหน่อยชูเบอร์ตรงกลางหน่อย
โอ้กูฟรีเหี้ย
ตายอีกตายอีก
แข่งไว้แข่งไว้มึงแข่งไว้หน่อย
ตับบุญอะไรวะหาเพื่อนเอาตับเด้เอาตับเด้
กูว่าโดนอีโมตรงซื้ออ่ะมันอ้อมไปเอา
ไหวไหว
มึงชูเพื่อน
เพื่อนเพื่อนไหวไหวไหว
ไหว
เฮ้ยมึงกดวอลทำไมอ่ะโดนอีโมโดนอีโมโอ้กูว่าแล้วไอ้เหี้ยโดนอีโมกูคิดไม่ผิดเลยอะเดี๋ยวห่วงเลยนะคลิปชุบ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 
เพื่อนดีรีเพื่อนขึ้นมาดีฮัลโหลรีเพื่อนขึ้นมาดีรีเพื่อน
ไหวนะตรงหลังบ้านเคลียร์นะสวยสวยสวยต้องไหวนะต้องไหวนะชุบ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 มึงเอาไปไหนอะ
เล่นมองเพื่อนได้เล่นมองเพื่อนได้เล่นมองเพื่อนเยอะเล่นมองเพื่อนเยอะเอาเพื่อนขึ้นเยอะเอาเพื่อนขึ้นเยอะ
กูเกิดหาเพื่อนดิหาเพื่อน
พี่คิมพี่คิมดันซ้ายหน่อยพี่คิม
เฮ้ยมึงเต็มวอลมึงเต็มวอล
เคลียร์ซ้ายหน่อยไม่ใช่เคลียร์ซ้ายหน่อยเคลียร์ซ้ายหน่อย
มึงไหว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 
บีบซ้ายหน่อยบีบซ้ายเพื่อน
ไหวแล้ว
ผ่าเยอะนะ
มีดมีด
มีหน่อย
เออใจเย็นใจเย็น
ปิดให้ได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไหวไหวเร็วไหวเร็วไหวเร็ว
พวกมึงไหวแล้วพวก
ใจเย็นอย่าโดนอย่าโดนใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อย
นี่เก็บต่อ
เพื่อนตายชุบชุบเออ
เออไหวเร็วไหวเร็วไหวเร็ว
ตาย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 ไหวไหวเพื่อนตายตรงรถเยอะเพื่อนตายตรงรถเยอะ
ชุบเพื่อนเฮ้ยเพื่อนหายเยอะชุบเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนหายเพื่อนหายไปไหน
เพื่อน
ไปแล้วเก็บตัวตกรถตกรถตกรถเยอะตกรถตกรถเยอะ
เล่นมาเล่นมาดึงไว้สองตัว
ชุบเพื่อนให้ชุบเพื่อนให้ไหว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 
ไหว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 
ไหวไหวก็มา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 
กลับเล่นตัวกลางกลับเล่นตัวกลาง
สวยสวยสวยก็มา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 
แล้วในวอล20แล้ว
มึงไหวแล้ว
กลับเล่นตัวกลางกลับเล่นตัวกลาง
ใครเล่นแยกกลับมารวมใครเล่นแยกกลับมารวม
กลับมารวมกลับมารวม
โอ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนตี
กลับมารวมที่ไฟกลับมารวมที่ไฟตอนแรกกลับมารวมที่ไฟ
อีโมสวย
มึงชุบมึงมาชุบมึงมาชุบเพื่อนก่อนชุบเพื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 ่อน
เพื่อนชุบเพื่อนเล่นด้วย
ศพไว้คุมศพไว้มึงคือแล้ว
เฮ้ยทองขบดขบด
เขาบุกมาตอนที่ซื้อนะฮัลโหล3 4ตัวมาช่วยหน่อย
ไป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 
เพื่อนเออ
ปิดให้ปิดให้ปิดตรงหน้าร้าน
เฮ้ยชุบเพื่อนเยอะเราชุบเพื่อนเยอะ
เฮ้ยมึงเบรกดิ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 มันมาสองคนเห็นปะมาเบรกข้างหน้าหน่อยสองคนกับกูเห็นปะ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 มันจะมาลีมันจะมาลี
เล่นไม่เยอะ
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มอยู่กูไอ้ตั้มอยู่กูเฮ้ยกลับมาข้างหน้าหน่อยมันจะมาจุ่มเพื่อนกลับมาหน่อยกลับมาหน่อย
เล่นไม่เยอะเล่นไม่เยอะเล่นไม่เยอะชิวชิวชิวไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้ว
ตายตาย
สวยสวย
คุมศพมาคุมศพ
เอาตัวเดียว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 คุยกันคุยกันสวยสวย
สวยสวยพี่หวัง
มามา
เราแข็งมากเราแข็งมาก
สวยสวยไหวแล้วไหวแล้ว
เป็นของมึงแล้วเว้ยสวยเฮีย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยขอชัวร์ได้ปะขอชัวร์ได้ปะ
เพื่อน
เดี๋ยว
เร็วเร็ว
ชัวร์ชัวร์
แล้วคุมศพก่อนได้ปะ
หาเพื่อนดิหาเพื่อนดิเฮ้ยมึงเงียบก่อนมึงเงียบก่อนมึงหาเพื่อนก่อนมึงชนะแล้วคนเดียวเองเพื่อนคนเดียว
ครบเพื่อนครบเนี่ย
โอเคครบแล้ว
ครบมีแค่23
มึงไปที่นอนแล้วเว้ยน้อง
เราเป็นแชมป์เราเป็นแชมป์
มีที่รอไม่พอพี่แถวจะตบด้วยจะตบคนด้วย
พี่โอชาพี่โอชา ตรง
สวยสวยสวยถ่ายรูปถ่ายรูปลงวิทย์แป๊บถ่ายรูปลงวิทย์แป๊บถ่ายรูปลงวิทย์หน่อย มีที่นอนแล้วเว้ยมีที่นอนแล้ว มีที่นอนแล้วเว้ยมีที่นอนแล้วมีที่นอนแล้วเว้ย สวย เก่งมากเนาะเก่งมากเก่งมากเก่งมาก ได้ถ่ายรูปได้ถ่ายรูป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 
ขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูป
เฮ้ยเงียบเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนไปพอถ่ายรูปกันแล้วคุยกันน้อง ค่อยกลับไปคุยกัน
วัยรุ่นไส้หวานอลเวงจ้าดาดา
อุ้ยขอบคุณครับ
เก๊กท่าหน่อยครับ
ขอบคุณครับพี่จิตรศักดิ์สวัสดีครับแม่งโคตรโอละเวง โอละเวงจริงพี่ตอนเนี้ยผมแม่งโอละเวงอ่ะได้แลนใน GTA เนี่ย
มันต้องมีแบบ
ขอบคุณครับพี่
3-4 คน
เดี๋ยวพาไปนกยุงสาขา2เป็นเสียด้วยเนี่ยเฮ้ยขอถ้วยแชมป์รัวๆหน่อย ขอถ้วยแชมป์รัวๆหน่อยขอบคุณครับ
แก๊งกากกากไปนอนวัดไปแก๊งขี้เปียก
เฮ้ยนั่งหน่อยดีเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตอะ
นั่งหน่อยดี
อันนี้น้องทำไปบอกฝันดีตั้มปะเนี่ย
ช้าพี่ชา
เฮ้ยถ่ายดีๆถ่ายดีๆเขาจะได้ถ่ายเขาถ่ายยัง
อีโม
อีโมกูแล้วบอกตาย
มันไม่อีโมดได้มันไม่อีโมดไม่ได้นะมันจริงเอา
เอาสวิตช์เบสแทงเลือดเดือดศูนย์ตาย
ตอมอแลนนี้เลยก็ได้นะเพราะแลนนี้เล่นเรา
เฮ้ยตะจุกจะบาง
มาเฮ้ยมาอย่าเพิ่งมาถ่ายยังครับ
เสร็จยังครับ
แป๊บนึงนะคะขออีกสอง
ขอรัวๆหน่อยขอรัวๆหน่อย
ทาโร่แท็กกูด้วยทาโร่
ข้างหน้าย่อเข่าเลยได้ไหมครับ
เฮ้ยอีกเฮ้ยอย่าเพิ่งอีกรูปหนึ่งขอแบบว่ายืนหมดเลยได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้
ถ้าเสร็จแล้วบอกนะครับ
เดี๋ยวจบนี่จะเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวมียูดี้เดียวกับพี่ต๊อดเคลียร์ใจ
เดี๋ยวไปคุยกับมันเอาที่นู่น
เสียนะมั้ง
เคลียร์ดีๆ
ได้ว่ะโคตรอลเวงโคตรมันโคตร
กูเป็นแชมป์
เฮ้ยของครับ
กูจะไป
เอาเราเองจริงเฮียคิงเฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณเฮียคิงครับขอบคุณครับพี่เฮียคิงขอบคุณนะครับ
ยืนดิยืนดิยืนดิ
มือเหงื่อแตกหมดเลย
ยืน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 หน่อยยืนหน่อย
เฮ้ยเฮียคิงมา1,000ว่ะ
ยืนหล่อๆยืนหล่อๆ
ยืนดิ
ไอ้เฮียขอบคุณครับเฮียคิงขอบคุณครับเฮียขอบคุณครับคิงขอบคุณคิงทิติวุฒิ
ไหน
ไปได้ไหมครับ
เป็นของผม
เฮ้ยถ่ายเร็วๆถ่ายเร็วๆมันตี 3แล้ว
ตี 3เลย
เดี๋ยวเข้าเมืองก่อน
เลดเอ็ม
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
หนึ่ง
เก่งนะพี่ชาย
2 3
สาม
ยิ้มยิ้มยิ้มใหญ่
ขอบคุณครับ
ไปออกเลยออกเลยออกจากตรงนี้ไอ้เฮียนตอมอเลยตอมอเลยตอมอเลยเฮ้ยตอมอเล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 ยตอมอตอมอเลยตอมอเลยตอมอเลยไปเจอกันเมืองหลักนะเมืองหลักนะ ไปเมืองหลักก่อนแล้วค่อยผมไปเลสเอ็ม3ตี 3บัตรทันมาวะ
ขนลุกว่ะต๊อด
ขนลุกอะไรครับ อุ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขนลุกอะไรครับพี่ ไอ้เหี้ยแม่งมาจัด เซตเนี่ยผมบอกแล้วมันเล่นกันได้แล้วมันโหด แต่ว่า ขอแค่ อะไรวะเล่นเป็นทีม เล่นแบบเป็นทีมแค่นั้นเอง เก่งหมดทุกคนอะ ยกเว้นผมก็ตาแลนไว้ด้วย <laughs> ไหวเว้ยน้อง ไอ้เหี้ย เข้ารอบว่ะไอ้สัตว์แลนแม่งอย่างแพงแลนแม่งแพงขึ้นเรื่อยๆ